วันนี้แก้วจะมาสอนทำสามดาว ความท้าทายใหม่ที่เข้ามาในเกม Clash of Clans ก็จะเป็นความท้าทายที่เราใช้สูตร Queen Charge นักขี่มังกร สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เล่นค่อนข้างยาก แต่แก้วจะเล่นให้ชมนะครับชมสามารถที่จะลองเล่นดู ถ้าพลาดเมื่อไหร่นะครับก็ให้กดปุ่มจบการลบนะครับแล้วก็เอาใหม่ได้เลย แล้วก็สูตรนี้นะครับคุณผู้ชมดูตรงไหน และไม่เข้าใจนะครับก็สามารถที่จะกอกลับไปนะครับแล้วก็รับชมใหม่เนาะโอเค เดี๋ยวแก้วจะเล่นให้ชมกันครับตามสไตล์แก้วนะครับว่าจะทำอย่างไรถึงจะได้สามดาวก่อนอื่นเลยนะครับไปด้านบน เราจะไปด้านบนกันครับโดยแก้วจะปล่อยบอลลูนจรวดที่มีครับลงไป ให้ปล่อยลงไปตรงนี้นะครับที่ด้านขวาแล้วตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ปล่อย queen ลงไป ก็จะโจมตีได้นะครับ queen ของเราจะเข้าไป ก็รอแป๊บหนึ่งเนาะให้รอแป๊บหนึ่งนะครับปล่อยนางฟ้าลงไปเลยนางฟ้าก็จะเยียวยาได้ครับและใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับเปิดกำแพงสองฝั่งเลย ก็จะปล่อยลงไปครับใช้ยาบ้าลงไปที่ queen เราปล่อย king นะไปด้านบนที่ที่ขุดเจาะน้ำม่วงเลยครับแล้วก็ใช้มังกรน้อยลงไปด้านบนครับที่สนามหญ้าโอเค ก็จะเข้าไปกันครับโดย queen คือเรานะครับจะเข้าไปด้านล่าง ก็จะเข้าไปนะครับแก้วขอทำการใช้ยาบ้าไปหนึ่งขวดเลย ก็จะโจมตีกับ queen ได้นะครับคือเราก็เกือบเสีย skill นะครับแล้วก็ซัดเข้าไปโอเคแก้วใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับสองตัวเลย ก็จะเปิดกำแพงได้นะครับจากนั้นแก้วจะทำการใช้น้ำยาบ้าลงไปหนึ่งขวดครับเราจะเจอกับฐาน clan ครับให้ปล่อยแช่แข็งไปที่นักล่าค่าหัวนะครับแล้วก็ใช้ยาพิษไปนะครับใช้ skill มาเลเทลดาเลยป้อมอีซีจะพังลงไป จากนั้นนะครับแก้วจะทำการใช้ ทางฝั่งของเจนะครับลงไปด้านล่าง แล้วปล่อย skill ชิ่งเลยครับแล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไปสองตัวนะครับใช้รถจากกระแพงลงไป แล้วก็ทำการใช้น้ำยาล่องหนนะครับให้กับเจ เจของเราก็จะโจมตีป้อม Scatter Shot ครับก็จะเป็นเครื่องยิงหินได้ กลับมาที่ queen กันต่อนะครับ queen อยู่ด้านขวาครับจังหวะนี้ครับเหลือเวลาเกือบเกือบหนึ่งนาทีสามสิบวิแก้วว่าเราควรที่จะเข้าด้วย นักขี่มังกรได้แล้วนะครับก็มาด้านซ้ายให้ปล่อยบอลลูนที่เหลือลงไปหมดเลยนะครับแล้วก็ปล่อยนักขี่มังกรลงไป ปล่อยปูเดนครับปล่อยนักล่าค่าหัวลงไป แล้วก็ทำการใช้ skill คัมภีร์มตะเลย ก็จะเข้าไปได้ครับจากนั้นนะครับแก้วจะทำการใช้น้ำยาแช่แข็ง แช่ไปที่อะไรดี เราปล่อยพ่อมดลงไปด้านซ้ายนะครับปล่อย minion ลงไปธนูลงไปเลยนะครับแล้วก็ปล่อย minion ลงไปนะครับจะได้ทันเวลา เราแช่ไปที่ king ป้อม เอ็กโบนครับไม่เช่นนั้น queen ของเราอาจจะตายลงไป แล้วก็แช่ไปที่แช่ไม่ได้แล้วนะครับตอนแรกจะแช่ไปที่ ป้อมอิโครนครับโอเค จังหวะนี้นะครับทางเราจะเข้าไปด้านล่างกัน ก็จะค่อยๆเข้าไป แก้วใช้ minion ลงไปด้านบน ด้านขวานะครับแล้วก็ตรงไหนได้บ้างด้านล่างได้นะครับปล่อยเข้าไปเลย เพื่อที่จะโจมตีนั่นเอง ก็มาลุ้นกันครับว่าเราจะเก็บสามดาวได้หรือไม่ท่านชมเล่นแล้วนะครับแล้วมันเกือบๆนะครับมันได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ชมสามารถที่จะกดเอาใหม่ได้เลยครับแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาก่อนที่แก้วจะมาทำให้ชมกันครับแก้วก็พลาดเยอะเหมือนกันแก้วว่ามันเล่นยากนะครับมันต้องต้องแม่นพอสมควรเลยครับบางทีนะครับเรามัวแต่ใช้สูตร Queen Walk บางทีนะครับถ่ายแคนมานะครับเรากันไม่ดีก็ตายลงไปได้เหมือนกันยังไงก็ลองเล่นกันดูเนาะถ้าชมชอบนะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนแก้วได้ครับเพียงแค่ใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำนะครับแก้วจะใส่ลิงก์โค้ดแก้วกล้าไว้ในคอมเมนต์ปักหมุดเลยครับขอบคุณทุกท่านเลยครับที่สนับสนุนแก้วกล้าตอนมาหวังว่าผู้ชมนะครับจะเอาสูตรที่แก้วเล่นและไปเล่นสามดาวได้ครับโอเควันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ